เลี้ยงม้าโกยขี้ม้า
ฮะ
นะครับแล้วก็ขัดขนม้ามาทั้งหมดนะครับเพราะว่าพี่แตงคุณพ่อสอนบอกว่า ถ้าเกิดอยากจะเป็นอัศวินก็ต้องเริ่มจากการที่เราก็ต้อง
ครับ รู้ทุกอย่าง
โกย ขี้ม้า
ฮะ
นะครับรู้พฤติกรรมของม้าไม่ฉะนั้นแล้วเราขึ้นเป็นอัศวินเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจนิสัยของม้า
ครับ ครับ
ท่านพยายามจะสอนบอกว่าคนเราเนี่ยจะเติบโตได้ก็ควรจะต้องรู้ทุกอย่าง
ครับ
แล้วเริ่มจากสิ่งเล็กๆไปก่อน
ครับ ครับ
นะครับ
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการเติมพลังบวกรายการสร้างสรรค์สังคมนะครับผม Momartang ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พ.พึ่งบุญ ปานศิลาผู้ดำเนินรายการนะครับวันนี้พิเศษมากๆครับผมกำลังยืนอยู่ที่สำนักอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับผมกำลังรอสัมภาษณ์ท่านอธิการบดีนะครับศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์หรือพี่เอที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ
วันนี้เทคโนโลยีสามารถคิดทดแทนเราได้ด้วยซ้ำไปบันทึกความเป็นตัวตนเราได้หมดและสามารถที่จะประมวลได้คนทั้งโลกเป็นพันๆล้านคนพร้อมกันได้รวมถึงสมองของเราพูดสั้นๆก็คือฉลาดกว่าคน
น้องๆครับอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นครับผมตื่นเต้นมากวันนี้ผมนั่งอยู่กับพี่เอขออนุญาตเรียกพี่เอนะครับท่านอธิการบดีนะครับสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับหรือเราเรียกกันว่าลาดกระบังลาดกระบังสั้นๆนี่แหละนะครับพี่เออยู่กับผมแล้วผมต้องขออนุญาตสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับพี่แตงครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ตัวจริงนี่หล่อมากนะครับหล่อมาในคลิปแหละ
ขอบคุณมากครับ
อาจารย์เขามีเพจอาจารย์เพจของอาจารย์ชื่อเต็มๆว่าอะไรฮะ
ก็ไปที่สุชัชวีนะครับพิมพ์ภาษาไทยสอเสือสระอุชอช้างไม้กาศชอช้างวแหวนสอีรอเรือกลัน
ครับ
นะครับก็ทำกันแบบเล่นๆนะครับแต่ว่าอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน
ครับ ครับ
นะครับคนไทยทุกคนจริงๆนะครับ
ครับ
ให้รู้สึกว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ใครในโลกจะทำก็ทำได้ขอให้ทำเถอะนะครับ
ครับ เพราะว่าผมตามคลิปพี่เอทุกคลิปนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่แดง
มีประโยชน์คนติดตามเป็นแสนนะฮะแสนกว่าต้องมาสัมภาษณ์พี่เอให้ได้ต้องมาให้ได้เพราะว่า เติมพลังบวกเนี่ยสัมภาษณ์คนทุกสาขาอาชีพเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับสังคมแบบอย่างให้กับเด็กๆไม่ใช่แค่เด็กครับ
ครับ
เป็นเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะวัยไหนเพราะทุกวันนี้มันไม่ปิดกั้นแล้วคุณอาจจะเกษียณอายุแล้วก็ได้แต่คุณก็อยากจะทำตามฝันอยากจะเรียนหนังสือก็กลับมาเรียนได้
ครับ ใช่ครับ ใช่
อยากจะทำ โปรแกรมอะไรเล็กๆน้อยๆมินิโปรแกรมวิชาชีพอะไรต่างๆก็เข้าสามารถมหาลัยก็เปิดกว้างให้ทำได้อยู่แล้วทุกวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่จำกัดว่าเอ้ยคุณต้องจบม.เป็นเด็กเท่านั้นที่จะเรียนไม่ใช่แล้วทุกวันนี้เพราะคนมีความสามารถมากมายเนี่ยบางทีเป็นผู้สูงอายุด้วยซ้ำไป
เห็นด้วยครับ
ใช่ครับเพราะนั้นเราเปิดกว้างมากนะครับแล้วก็ลาดกระบังเองก็มีโปรแกรมหลักสูตรต่างๆมากมายอันนี้ไม่ได้โปรโมทคือผมทำการบ้านมาแล้ว
<laughs> ขอบคุณมากครับ
นะครับ พี่เอครับวันนี้อยากให้พี่เอมาเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เขามีความฝันแต่กลัว ว่าทำแล้วจะล้มเหลวพอล้มเหลวเสร็จคนจะแหมพูดตรงๆคือกลัวสังคมกระทืบซ้ำอ่ะ ประมาณนี้ก็เลยอยากจะ มาคุยกับพี่เอว่ากว่าที่พี่เอจะสำเร็จได้จนขนาดนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่เก่งด้วย เพราะเรียนก็เรียนจบ MIT นะไม่ใช่ว่า <laughs> อยู่ๆจะไปเรียนได้ต้องมีกลยุทธ์ด้วยนะครับจะไป MIT ไม่ใช่ว่าคุณเก่งอย่างเดียวนะแต่คุณไม่มีวิสัยทัศน์ผมว่า MIT ก็คงไม่ให้เข้าง่ายๆนะครับ แล้วก็ต้องทำมาทุกตำแหน่งทำตั้งแต่ประธานหลักสูตรหัวหน้าภาคคณะบดี
โอ้สุดยอด
กรรมการต่างๆจนมาเป็น
จนมาเป็นอธิการ
อธิการแล้วก็
คือไม่ได้มาถึงเป็นอธิการเลยนะฮะ
ไม่ได้เป็น
คือพูดง่ายๆว่ากว่าจะมาเป็นอัศวินได้เนี่ย
ครับ
เลี้ยงม้าโกยขี้ม้า
ฮะ
นะครับแล้วก็ขัดขนม้ามาทั้งหมดนะครับเพราะว่าพี่แตงคุณพ่อสอนบอกว่า ถ้าเกิดอยากจะเป็นอัศวินก็ต้องเริ่มจากการที่เราก็ต้อง
ครับ รู้ทุกอย่าง
โกย ขี้ม้า
ฮะ
นะครับรู้พฤติกรรมของม้า
ครับ
ไม่ฉะนั้นแล้วเราขึ้นเป็นอัศวินเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจนิสัยของม้า
ครับ
ท่านพยายามจะสอนบอกว่าคนเราเนี่ยจะเติบโตได้ก็ควรจะต้องรู้ทุกอย่าง
ครับ
แล้วเริ่มจากสิ่งเล็กๆไปก่อน
ครับ ครับ
นะครับ
พี่เอเป็นคนชลบุรีเหรอครับ
พี่เอเกิดที่ชลบุรี
ครับ
ไม่ใช่อะไรหรอกครับที่จริงแล้วพี่เอเนี่ยเป็นคนระยอง
อ่า
นะครับ แต่ว่าในยุคที่พี่เอเกิดเนี่ยโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในภาคตะวันออกก็คือโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา
อ่า
ของสภากาชาดไทยเพราะงั้นคุณแม่เนี่ยก็มาคลอด
ครับ
ที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาจังหวัดชลบุรีพอคลอดเสร็จก็พาพี่กลับไปที่ระยองเพราะงั้นเวลาเขียนในพาสปอร์ตว่าเกิดที่ไหนก็ต้องเกิดชลบุรีแต่เป็นคนที่ไหนเป็นคนระยองครับ
ครับ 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 ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าพี่เอไปเรียนที่ระยองวิทย์
ใช่ครับเป็นคนระยองครับ
เป็นคนระยองแต่เกิดที่ชลบุรี
ใช่ครับแต่ก็ภูมิใจนะครับเราก็เรียกว่าได้ทั้งสองจังหวัดเลย
<laughs> เพราะมันอยู่ชิดกันอยู่แล้วชิดกันอยู่แล้วอะไรก็ใกล้เคียงกันพอเติบโตมาตอนนั้นเรียนที่ระยองวิทย์แล้วตอนนั้นตอนเด็กๆฝันอยากจะทำอะไรเป็นอาชีพอะไรตอนนั้น
ใช่ครับ โชคดีที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีลูกคนเดียว
ครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็นครู
ครับ
นะครับเพราะงั้นชีวิตคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็มีความฝัน
ครับ
อยากให้ลูกคนเดียวเนี่ยนะครับได้สิ่งที่ดีที่สุด
ครับ
นะครับ แล้วต้องเข้าใจนะครับว่าในต่างจังหวัดวันนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนวันนี้เลย
ครับ
ระยองเนี่ยแตกต่างจากวันนี้มากครับพี่แตงกว่าจะมากรุงเทพได้เนี่ยใช้เวลามากกว่า5ชั่วโมง
ครับ อืม
เพราะถนนสุขุมวิทเก่าเนี่ย
ครับ
นะครับที่ผ่านอุตภเปาเนี่ยก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่มีมอเตอร์เวย์ไม่มีบางนาตราดอะไรต่างๆนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยส่งเสริม ให้เราฝันอยากเป็นอะไรก็ได้
ครับ
แล้วก็จะชอบให้หนังสือมาอ่าน
ฮะ
นะครับพี่ฝันว่าอยากเป็นนักบินอวกาศ
ครับ
เพราะพี่เกิดหลังยุคที่นีลอาร์มสตรองลงมาดวงจันทร์
อ่า
นีลอาร์มสตรองเนี่ยลงมาดวงจันทร์วันที่ 20 กรกฎาคม
ครับ
1969 พี่เกิด
ครับ
1972 เพราะงั้นก็คือในยุคนั้นเนี่ย การที่ได้ออกไปสำรวจนอกอวกาศเนี่ยเป็นความยิ่งใหญ่
ครับ
ของเด็กในวัยนั้นคือเด็กที่เกิดหลัง นีลอาร์มสตรองลงดวงจันทร์พี่ก็ฝันว่าอยากจะเป็นนักบินอวกาศ
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับพี่บอกคุณพ่อว่าอยากจะเป็นนักบินอวกาศ คุณพ่อพี่ก็รู้นะสำหรับเด็กไทยคนหนึ่งอ่ะการจะเป็นนักบินอวกาศเนี่ยมันอาจจะเป็นความฝันที่มันเหนือจริงอ่ะ
ครับ
แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยทำให้รู้สึกว่าเหนือจริงและบอกว่า
ครับ
เอฝันเป็นอะไรเนี่ยเอก็เป็นได้
ครับ
ขอเอมีความมุ่งมั่นและพยายาม
ครับ
เพราะงั้นเราเติบโตในความคิด
ครับ
ในทัศนคติหรือ mindset ที่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้ครับพี่แตง
ครับ
นะครับนั่นก็คือจุดเริ่มต้น และคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีวิธีการสอนลูกในช่วง10 ปีแรกเนี่ย ที่น่าสนใจมาก
ครับ
คือทำอะไรต้องทำให้สำเร็จ
ครับ
พี่เอเริ่มต้นในความฝันอยากเป็นนักบินอวกาศ เพราะงั้นแล้วก็อยากจะเป็นนักประดิษฐ์ทำอะไรซึ่งไม่เคยมีคนทำมาก่อน
ครับ
ก็เริ่มง่ายๆไม่น่าเชื่อนะครับตอน 5-6 ขวบเนี่ย ก็เริ่มเป็นนักประดิษฐ์แล้ว
ฮะ
เรารู้ไหมประดิษฐ์อะไรก่อน ประดิษฐ์ ไฟฉาย
อ่า
นะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ง่ายๆอ่ะพี่ก็เอา ไฟฉายถ่านไฟฉายมาแล้วก็พันด้วย กระดาษ
กระดาษแข็ง
นะครับกระดาษแข็งแล้วก็มียางหนังสติ๊กรัดนะครับแล้วก็เอาหลอดไฟมาต่อเข้ากับสาย
ฮะ
แล้วก็เอาสกอตเทปพันซะเละเทะเลย
ครับ
ไม่มีสวิตช์คือต้องกดต้องบีบถึงจะติด
ครับ
มันน่าเกลียดมากเลยนะครับ <laughs> ตอนที่พี่จำได้พี่ก็ยื่นให้คุณพ่อพี่เอ บอกพ่อครับ เอประดิษฐ์ ไฟฉายให้พ่อไปใช้ เวลาพ่อเห็นไฟฉายแล้วพี่แตงพ่อว่าไงไหม โอ้โหเอเก่งจังเลยลูก ที่ลูกทำได้ แล้วพ่อพี่เอ ทนใช้ไฟฉายนั้น
อ่า
พี่ภูมิใจนะสิ่งที่เราทำสำเร็จ
ครับ
นั่นคือวิธีการสอนของคุณพ่อ คุณพ่อก็ใช้ซึ่งมันใช้ยากมากแล้วมันก็อัปลักษณ์มากก็ทำให้พี่ได้ใจ จากนั้นแล้วพี่ก็ประดิษฐ์ นะครับ ทำแผงวงจรให้เด็ก
อ่าฮะ
พ่อต้องนั่งรถบขส.มาที่บ้านหม้อสมัยก่อนในกรุงเทพอะ
ฮะ ครับ
วันนี้ก็ไม่มีแล้ว เสียเวลาเป็นวันเพื่อไปซื้อวงจรนะครับเสียงนกเสียงกา
ครับ
เวลาน้ำเต็มตุ่มนะครับก็จะได้ยินเสียงตีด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 นะนกร้องหรือเปิดประตูพี่แตงนะครับแม่ก็ได้ยินเสียงเจ๊กเจ๊กเจ๊กเลยนะฮะ
นกร้อง
ก็ชอบทำนะครับไฟจะไหม้บ้านหลายที แต่แม่ก็ไม่เคยจะว่าให้เห็นว่าเอ๊ะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จพี่ก็เติบโตมาด้วยทัศนคติแบบนั้น
ครับ
คือมีความฝันมีความคิดและลงมือทำ
ครับ
แล้วทำให้สำเร็จนั่นคือช่วงแรก
นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่เอมาเรียนวิศวกรรมโยธาหรือเปล่า ใน
ใช่ ใช่
แล้ววิศวกรรมโยธาก็มีเยอะแยะนะแต่พี่เอไม่เหมือนคนอื่นเลยพี่เอเป็นวิศวกรที่สร้างเขาเรียกว่าโครงสร้างใต้ดิน
ใช่เลย ใช่เลย ใช่
แล้วก็อุโมงค์ด้วย
ถูกต้อง
พี่เอเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับทำไมถึงจะต้องทำเรื่องพวกนี้
ใช่หลังจากที่เข้ามาเรียน วิศวะลาดกระบังโดยโควต้าช้างเผือกนะครับพี่แตงนะครับก็ต้องขอบคุณที่ตอนนั้นไม่ต้องเอนทรานเราได้เข้ามาเรียน
ครับ ครับ เป็นโควต้า
ใช่ครับ พี่เอเนี่ยอยู่หอ นะครับแต่ว่าคุณแม่ก็เป็นห่วง
ครับ
ก็บางทีก็ไปพักบ้านคุณลุง
ครับ
คุณลุงอยู่แถวมหาลัยเกษตรเนี่ย
ครับ
มหาลัยพี่แตงเนี่ยตรงข้าม จะมาเนี่ยนั่งรถเมล์มาไกลมากเลย
ครับ
พี่ก็โหรถเมล์ไป ลาดกระบังเนี่ยโห2 ชั่วโมงกว่านะมัน
ใช่ไกลนะ
โหมันไกลสมัยก่อนมันมายากนะครับระหว่างที่โหรถเมล์ไปเนี่ยก็มองไปนอกหน้าต่างรถเมล์ว่า โอ้โหเฮ้ย รถมันติดอะ
ครับ
เรามันลำบากมากออกเช้าก็กลับก็ค่ำ คิดว่าเราเป็นเด็กเรียนวิศวโยธาคนหนึ่งเนี่ยเราอยากจะแก้ปัญหาการจราจร เพราะเรามีทัศนคติแต่เด็กอะว่าทุกอย่างมันต้องทำได้
ครับ
ทำไมรถมันยังต้องติดอยู่ ตอนปี3อายุ20ก็เลยรวมกับเพื่อนคิดค้นนะครับทำโปรเจกต์วิธีการออกแบบอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มี BTS
ครับ ยังไม่มียังไม่มี
แต่มีความคิดว่าจะทำรถไฟฟ้าใต้ดินแก้ปัญหาการจราจร
ครับ
พี่เอก็ อยากจะทำเพื่อแก้ปัญหาการจราจร ความรู้ก็ไม่มีและคนจบด้านนี้ก็ไม่มีในเมืองไทย
ไม่มีไม่มียุคนั้นไม่มีเลย
พี่แต่รู้ไหมพี่ต้องนั่งรถเมล์ออกจากลาดกระบังเช้าตรู่เลยผ่านอ่อนนุชไปต่อที่อนุสาวรีย์ชัยไปเซ็นทรัลลาดพร้าวไปที่สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ออกจากเช้ากว่าจะไปถึงเนี่ยโหรถเมล์ไปเที่ยงหรือบ่าย
อืม
เพื่อไปหาหนังสือซึ่งวันนั้น AIT มีหนังสือมากที่สุด
อืม
แล้วก็ C-Log นะครับอ่านแล้วกลับมาเขียนโปรแกรม C C++ ยุคแรกๆวิธีการคำนวณออกแบบการก่อสร้างอุโมงค์
ครับ
พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ได้ A นะ
ครับ
ซึ่งเป็น A ตัวสำคัญเลย
ครับ
ทำให้พี่ได้เกรดถึงเกียรตินิยม
ครับ
เพื่อนก็บอกเฮ้ยเสร็จแล้วสบายแต่พี่บอกยังไม่เสร็จอ่ะ มันต้องเกิดขึ้นจริง
อืม
พี่แตงเชื่อไหม พี่โหนรถเมล์จากลาดกระบังไปเสาชิงช้า พี่แต่รู้ไปทำไม
ครับ ไปทำอะไรฮะ
ไปรอพบผู้ว่ากทม
ในยุคนั้นผู้ว่ากทม
คืออาจารย์กฤษดาอรุณวงศ์ณอยุธยา
อ่า
พี่ไป เขาใช่เจอไหมเด็กอายุ20
โอ้ยากนะไม่มีทาง
ไม่มีทางเลขาออกมาว่าน้องมาทำอะไร พี่บอกว่าพี่ครับผมทำปริญญานิพนธ์
ครับ
จบปี3ปี4 ของวิศวะลาดกระบังเรื่องวิธีการออกแบบรถไฟฟ้าใต้ดินจะขอนำเสนอผู้ว่ากทมนำไปใช้แก้ปัญหาการจราจร
อือฮึ ครับ
ห้องงง แต่เข้าใจดีมาก บอกน้องครับผู้ว่าเนี่ยภารกิจเยอะเอางี้ละกันฝากพี่ไว้เดี๋ยวพี่จะไปมอบพี่ผู้ว่าเองเลย
ครับ
พี่บอกไม่เป็นไรครับ ผมต้องนำเสนอด้วยตัวเองจะได้อธิบายให้ผู้ว่าฟัง
ครับ
บอกโหไม่ได้จริงๆครับ
คิวแน่น
แน่นแน่นจริงๆไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมนั่งรอพี่ก็รอไปจนถึงเย็นไม่ได้เจอ พรุ่งนี้พี่แต่พี่ก็มาใหม่ พี่ก็บอกว่าผู้ว่า busy จริงๆครับไม่เป็นไรครับผมรอ พี่รอไปเกือบ2 สัปดาห์
ไปทุกวัน
วันที่พี่ไม่ต้องติดเรียนภาษาอังกฤษอะไรพี่ก็ไปเฝ้า
มีโอกาสไปก็ต้องไปเลย
ไปนั่งม้าตัวเก่าๆที่ศาลาว่าการตัวยาวๆเนี่ยพี่ก็ไปนั่ง สุดท้ายแล้วปลายสัปดาห์ที่2พี่ก็ออกมา เอ รู้จักชื่อเล่นล่ะ
ครับ
ก็ไปเฝ้าทุกวัน
จนสนิทกันอ่ะ
นะฮะบางวันไปก็ซื้อขนมไปฝาก
ครับ
นะครับเอ พี่ไม่เคยเจอเด็กอย่างเอเลย
ครับ
แบบอดทนมาก เอางี้ พี่ใช้เอพบผู้ว่ากทมก็ได้ โหพี่แตงพี่ดีใจมากแต่เอต้องไปผ่าคณบดีมาด้วยนะ
อ้าวงานใหญ่เลย
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะถูกดุ โหพี่ดีใจมากพี่แตงพี่ก็โหรถเมล์กลับมาที่วิศวะลาดกระบัง เข้าพบคณบดีคราวนี้ไม่ยากเพราะพี่เป็นเด็กกิจกรรมอะเป็นประธานรุ่น
ครับ ครับ
ก็ได้เข้าไป ห้องคณบดี มองไม่เห็นคณบดีเลยเพราะแฟ้มเต็มหน้าเลยเซ็นแฟ้มอย่างเงี้ยแฟ้มราชการอ่ะวันนี้ก็ยังเป็น
ครับ
สุชัชวีคุณมีอะไรเนี่ยเห็นไหมผมงานเยอะ ท่านคณบดีครับผมจะพาท่านคณบดีไปพบผู้ว่ากทม คณบดีวางปากกาแล้วค่อยๆแหวกแฟ้ม ออกมามองหน้าพี่คุณว่าไงนะ ผมทำปริญญานิพนธ์จบปี3ปี4เรื่องวิธีการออกแบบอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินสำหรับดินกรุงเทพ
ก็เล่าให้เขาฟัง
จะขอให้ท่านคณบดีไปมอบให้ท่านผู้ว่าแก้ปัญหาการจราจร พี่แตงใช่ไหมคณบดียอมไปครับพี่เอ
ใจดีมากใจดีมาก
โหพี่แบบ วันนี้พี่ก็ยังได้เจอท่านอยู่เรื่อยๆท่านเกษียณไม่นานแล้วไปกับคณบดี
ครับ
และสุดท้ายเราก็ได้เข้าไปพบผู้ว่ากทม
ครับ
และนำเสนอ ผลงานปริญญานิพนธ์วิธีการออกแบบอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินสำหรับดินกรุงเทพ
ครับ
ให้ท่านผู้ว่าเพื่อนำไปใช้ทำรถไฟฟ้าใต้ดินเอาละ ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะกลายเป็น BTS
ครับ
ด้วยปัญหาอะไรก็แล้วแต่แต่นั่นคือจุดกำเนิดเริ่มต้นของชีวิตพี่เอ
ครับ
และทำให้เป็นจุดต่อยอดทำให้พี่ไปเรียน MIT ได้
MIT
ซึ่งตอนนี้อยากจะเล่าให้ฟังนะครับพี่ไม่ใช่เป็นคนเรียนเก่ง แต่ต้นนะครับเข้ามาเรียนที่วิศวะลาดกระบัง ลองจินตนาการดูสิครับพี่แตง
ครับ
ไอเด็กที่มาจากต่างจังหวัดมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันใจแตกอะ
ครับ
ปีหนึ่งพี่เกือบถูก retire ครับ ถ้าเกิดเกรดตัวสุดท้ายเนี่ยวิชา communication
อ่าฮะ
พี่ไม่ได้ A นะฮะ พี่ไม่อยู่ตรงนั้นแล้วอะ พี่ได้ 2.0 พอดีเลย
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
วุดวิด
หน้าแรกของทรานสคริปต์ซึ่งมี2หน้าเนี่ยมีแต่ D dog D dog C
ครับ
คือเกือบถูก retire แบบเส้นยาแดงเลย นะครับเป็น underdog เป็นมวยรองมาตลอดทั้งชีวิต นะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ย พี่ไปบอกใครว่าจะไปเรียนมหาวิทยาลัยหนึ่งของโลกเขาคงจะด่าซึ่งพี่มีประสบการณ์นะพี่แตง
ครับ
พี่เคยเป็นขอ recommend แล้วก็มีเขาก็บอกว่าโอ้รุ่นพี่ของคุณเนี่ย ได้ 3.97 ยังไม่ได้เลยแล้วคุณน่ะเกรดอย่างนี้ไม่มีทางได้หรอก
แล้วพี่เอทำยังไง
พี่ก็ก้มหน้า แล้วก็ถูกบท
ถึงจะได้ recommend มา
แต่ว่าเขาก็เขียนแต่เขียนไม่ได้ดีอะนะครับ
ครับ
พี่ก็ไม่ส่ง มันเป็นประสบการณ์ชีวิตของพี่ซึ่งพี่เชื่อว่าทุกคนก็เคยเจอเรื่องพวกนี้มาแต่ตราบใดที่เรามีความเชื่อมี passion ในการทำสิ่งดีๆ และไม่ได้บอกว่าเราจะไปปล้นคนเราต้องการจะไปเรียน MIT มันผิดตรงไหนพี่แตง
ครับ
ในเรื่องเรามีความฝันของเราอะนะครับ
ครับ
ระหว่างที่พี่พบผู้ว่ากทม ท่านผู้ว่าดูนาฬิกาหลายรอบเพราะเราเป็นคิวแทรก
ครับ
สื่อมวลชนเต็มไปหมดเขาไม่ได้มาทำข่าวพี่นะครับ
อืมอืมอืม
เลขาให้เราเป็นคิวแทรก เพราะไม่ฉะนั้นเรามีโอกาสได้เจอผู้ว่ากทม
ครับครับ
ท่านคณบดีก็ present บอกเนี่ยผลงานของนักศึกษาเรา คณะ ท่านผู้ว่าก็บอกโอ้ยกำลังคิดอยู่เลยครับว่าจะเป็นลอยฟ้าหรือใต้ดินดี
ครับ
ตอนนั้นคนรุ่นเราจะรู้
ครับ
เดี๋ยวจะไปมอบให้รองผู้ว่าพิจารณาตัดบท เป็นวินาทีสำคัญในชีวิตพี่เอ นะครับพี่พูดออกมาทันทีเลยบอก ท่านผู้ว่าครับประเทศไทยจำเป็นต้องมีรถไฟฟ้าใต้ดินแก้ปัญหาการจราจร
ครับอืม
ท่านผู้ว่าบอกจริงจริงกำลังคิดอยู่แต่ท่านผู้ว่าครับประเทศไทยไม่มีคนจบทางด้านนี้มา
ครับ
ในเรื่องของอุโมงค์ในดินอ่อนแบบกรุงเทพจริงเหรอต่างประเทศเขาทำเป็นร้อยๆปีแล้ว
อ่า ครับใช่
ใช่ครับท่านผู้ว่าครับ ผม เลยขออาสาท่านผู้ว่าเป็นคนไทยคนแรกที่จะไปเรียนเรื่องวิธีการออกแบบอุโมงค์ไฟฟ้าใต้ดินแบบดินอ่อนแบบดินกรุงเทพครับ
อ๋อ
ท่านผู้ว่าถามทันทีเลยว่าไงไหม แล้วคุณจะไปเรียนที่ไหนล่ะ
อ่าฮะ
เข้าทางพี่เลย ไปเรียน ที่เดียวกับท่านผู้ว่าครับ MIT
อ่าฮะ
พี่วางแผนมาก่อน
เราคิดมาแล้วกลยุทธ์
กลยุทธ์ ต้องการให้ท่านผู้ว่าถามคำถามนี้
ครับ
ท่านผู้ว่าเป็นอดีตคณบดีสถาปัตย์จุฬา
ครับ
ท่านจบวิศวะสถาปัตย์ MIT เป็นคนเรียนเก่งมาก
ฮะ ครับ
โด่งดังมากนะครับ พอพูดถึง MIT โรงเรียนที่ท่านรักท่านรักมาก เวลาท่านไม่สนละ ท่านก็เล่าเรื่อง MIT โอ้โหเข้าก็ยากระหว่างเรียนไปเพื่อนหลายคนเป็นบ้าไปคุ้ยขยะกินก็มีท่านก็หัวเราะสื่อมวลชนก็ฟังเต็มห้องฟังท่านผู้ว่าเล่าเพราะเขารักโรงเรียนเขา
ฮะ อ่าฮะ ครับ ครับ
พอได้จังหวะพี่ก็พูดขึ้นมาว่า แต่ท่านผู้ว่าครับ ผมจะไป MIT เหมือนท่านผู้ว่าได้ผมต้องได้จดหมาย recommendation จากท่านผู้ว่าครับ
ฮะฮะ
สื่อมวลชนเต็มห้องเลย พี่ก็เดาว่าท่านผู้ว่าคงไม่กล้าปฏิเสธเด็ก อย่างพี่นะฮะ
ครับ
ท่านเป็นครู
เห็นความตั้งใจ
ท่านเขียน recommendation ให้เด็กที่ท่านไม่เคยรู้จักไม่เคยสอนเลยในฐานะผู้ว่ากทม
ครับ
และศิษย์เก่า MIT เขียนให้พี่อย่างดีเลย ว่ากรุงเทพจำเป็นต้องมีรถไฟฟ้า นะครับขนส่งมวลชนเพื่อแก้ปัญหาการจราจร
อือฮึ
มิสเตอร์หรือนายสุชวีเนี่ยมีความตั้งใจที่แก้ปัญหาการจราจรกรุงเทพท่านเขียนให้อย่างดี กับคนที่ท่านไม่เคยรู้จัก
ครับ
นั่นคือจุดเปลี่ยนแรกของชีวิตพี่เอซึ่งพี่จำท่านถึงทุกวันนี้พี่แตง
ครับ
เราคิดดูสิครับหรือน้องๆหรือทุกคนคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดพี่ไม่ไปนั่งรอ2 สัปดาห์ พี่ไม่พาคณบดีไปเล่าคณบดีฟังไปหาหรือพี่ไม่ได้โอกาสวินาทีเดียวในชีวิต ที่พี่จะบอกว่าพี่ต้องการจะเปลี่ยนกรุงเทพเนี่ย พี่ก็ไม่ได้ recommendation ฉบับนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับพี่แตง และ เท่านั้นไม่พอ พี่แตงรู้ไหมว่ามหาลัยระดับโลกเนี่ย เขาไม่ได้มองคนแค่เปลือก
ครับ
เขาไม่ได้มองว่าจบโรงเรียนมหาลัยได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ เขาไม่ได้ซื้อหนังสือแค่ปกเขาดูเนื้อใน
อืม
เขาใช้เด็กทุกคนเขียนจดหมายแนะนำตัวเองหนึ่งหน้ากระดาษ A4 300 คำพี่แตง
ครับ ครับ
พี่เขียนว่าไงไหม พี่เล่าความจริง ว่าพี่โหนรถเมล์ไปลาดกระบังไปกลับ 4-5 ชั่วโมง มองออกไปนอกหน้าต่างรถเมล์ สมัยก่อนคนเคยเรียกประเทศไทยว่า Land of Smiles
ครับครับ
พี่แตงเคยได้ยินไหมสยามเมืองยิ้ม
รู้จักครับรู้จักครับ
นะฮะแต่เท่าที่พี่เห็น Smile has gone
อือฮึ
รอยยิ้มหายไปเพราะว่ารถมันติด
รถติด
pollution คนหงุดหงิด พี่ในฐานะเด็กโยธาคนหนึ่งเนี่ยอยากจะแก้ปัญหาก็เลยทำโปรเจกต์วิธีการออกแบบรถไฟใต้ดินไปมอบท่านผู้ว่าถ่ายรูปที่มอบกับท่านผู้ว่าไปถ่ายรูปรถติดไป300 คำมันสั้นพี่ทิ้งท้ายว่าไงไหม บอกผมรู้นะ MIT เนี่ยมีคนไปเหยียบดวงจันทร์ศิษย์เก่ามีมหาเศรษฐีระดับโลกมีผู้นำประเทศมี Nobel Prize มากที่สุดแต่ผมมัน
ครับ
nobody
ครับ
เห็นเกรดก็รู้ นะครับมหาลัยเราก็ไม่รู้จัก แต่ถึงแม้ว่าพี่เป็น nobody แต่พี่ต้องการที่จะขอไปเรียน เพื่อเอาความรู้กลับมาแก้ปัญหาการจราจรและ เป็น the man who bring back the land of smile
ฮะ อ่าฮะ
นำรอยยิ้มคืนแก่คนกรุงเทพ
โอ้โห
MIT รับคนเดียว
สวยงามมาก
ไม่สนใจเกรดไม่สนใจอะไรเลย
เป็นวลีที่คนอ่านต้องเข้าใจทันทีว่าเขามีความตั้งใจจริงที่จะทำตรงนี้ และมีการวางแผนมาอย่างดีเลย ในการที่จะไปเรียนและตั้งใจเอาสิ่งที่เรียนนั้นกลับมาครับ น้องๆครับพี่เอทำงานเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีมากน้องๆคนที่อยากจะมีความฝันในเรื่องการเรียนการทำงานอะไรต่างๆต้องมีการวางแผนอย่างเป็นระบบด้วยนะ
ใช่
และต้องลงมือปฏิบัติด้วย
ใช่ครับ
ระหว่างทำงานมันอาจจะผิดพลาดแหมมันต้องผิดอยู่แล้วพี่เอ
ใช่ครับ
เราก็เรียนรู้แก้ไขปรับปรุงไป
ไม่ทำก็ไม่ผิด
ไม่ทำก็ไม่ผิดเลย
นะฮะแล้วคนที่ประสบความสำเร็จก็เรียนรู้จากความผิดพลาดเพราะงั้นไม่อยากให้น้องๆเด็กสังคมไทยเนี่ยไปมองคนนู้นผิดตรงนี้ตรงนี้
ครับ
คนที่ผิดเขาไม่ได้ทำอะไรผิดหรือไปทำอะไรชั่วนะ
ครับ
แต่ว่าในการทำของเขาอะซึ่งพี่แตงพูดถูกว่าพวกนี้คนลงมือทำล้วนแล้วแต่ล้ม
ครับ
แล้วแต่เคยผิดมาทุกคนครับ
ครับแล้วอย่างนี้เวลาเจอเคยเจอปัญหาหนักๆบ้างไหมฮะตอนเรียนอยู่ MIT
โอ้ยเจอทั้งชีวิต โอ้ยทั้งชีวิตพี่เอผ่านการผิดหวังสอบโรงเรียนเตรียมก็สอบไม่ได้
ครับ
นะครับทั้งนั้นที่ว่าเรียนได้ที่หนึ่งของจังหวัดนะ
ครับ
ก็ผิดหวังเสียใจมาที่เรียนลาดกระบังก็จะถูก retire
ฮะ
นะครับไปเรียน MIT สอบเข้าปริญญาเอกตกแล้วตกอีก นะครับตอนไปเรียนน่ะจะเข้าปริญญาเอกท่านก็ให้กลับบ้านตกแล้วตกอีก ต้องสอบถึง4 ครั้ง
และพี่เอใช้มีหลักการในการดำเนินชีวิตยังไงเวลาเราผิดพลาดเราล้มเหลว มันต้องไม่น้อยบ้างแหละช่วงแรก
โอ้เยอะร้องไห้เลยครับ มันผิดหวังอ่ะมันร้องไห้มันร้องไห้มันคนอ่ะมนุษย์ร้องไห้ แต่เราหยุดเลย เราให้ร้องวันหนึ่ง แล้วจากนั้นเนี่ย พี่เอ็นะบางทีพี่ก็พนมมือที่แบบ แล้วมองท้องฟ้าในวันที่แบบมันเลวร้ายที่สุดเสียใจที่สุดแต่ช่วงแต่ละช่วงวัยนะซึ่งมันเลวร้ายที่สุดในวันนั้นของเราอะ บอกขอบคุณ สวรรค์นะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทดสอบลูกอะ
ครับ
ที่ทดสอบพี่เอ แสดงว่าพี่เอเหมือนกับเป็นคนที่ถูกเลือกอะ
ใช่
เลือกให้ได้รับการทดสอบ
ครับ
และพี่จะทำการทดสอบนี้ดีที่สุด
ครับ
และพี่ก็จะกลับมาให้ได้
เอาชนะมันให้ได้
ใช่ก็เราทำความดีอะ
ครับ
เราจะต่อสู้เพื่อความดีอะแต่ท่านก็ทดสอบด้วยอุปสรรค
ครับ
พี่มองว่าทุกอย่างเป็นการทดสอบ
ครับ
ประสบการณ์มันไม่ใช่ประสบการณ์ดีแล้วมันจะน่าจดจำอย่างเดียวนะประสบการณ์เลวร้ายต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราได้เล่าต่อให้ลูกให้หลานได้คนอื่นฟังเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะงั้นแล้วเนี่ยคิดบวกบวก
ครับ
อย่างที่พี่แตงทำเนี่ยคิดบวกบวกก็ทำให้พี่ได้กลับมา
ครับ
นะครับ
น้องๆครับนี่ครับ ผมบอกน้องๆเสมอว่าเวลาที่เราทำอะไรแล้วเจออุปสรรคนั่นแหละคือความสำเร็จแน่สำเร็จแน่
จริง
ถ้าไม่เจออุปสรรคเลยเนี่ยโอเคมันอาจจะสำเร็จแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่มันไม่ได้ยั่งยืนแต่ถ้าเกิดน้องๆเจออุปสรรคปัญหาหนักๆน้องบอกตัวเองเลยเราสำเร็จแน่นอนอย่าไปท้อลุยกับมัน แล้ววันหนึ่งที่น้องมองกลับมาอุปสรรคมันเหมือนกับในเกมนะฮะเป็นขวากหนามคุณชนะมันได้ต่อไปเจออุปสรรคแบบนี้มาโอ้หมู
ใช่ครับ แล้วยิ่งคนเจออุปสรรคยิ่งหนักเท่าไหร่แสดงว่าเราทำสิ่งที่ยากเท่านั้นถูกไหม
ถูกครับ
ถูกไหมฮะเด็กๆเนี่ยเวลาจะไต่ต่อแตะต่อแตะล้มไปนะครับลุกขึ้นมาเดินใหม่อ่ะนั่นก็แค่เดินได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดน้องๆอยากจะพัฒนาตัวเองไปถึงในความฝันเนี่ยอุปสรรคก็ต้องย่างขึ้นเป็นเท่า
ครับ
ทวีคูณอาจจะเป็นร้อยเป็นพันเท่าก็ได้เพราะงั้นอย่าไปกลัวมันเห็นด้วยกับพี่แตง 100%
ครับ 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 สุดท้ายครับพี่เอครับคือรายการเราเนี่ย นำแบบอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จของสังคม มาเล่าเพื่อให้คนที่ดูเนี่ยแหมเขาอาจจะกำลังจะล้มหรือล้มไปแล้วได้มีกำลังใจลุกขึ้นมาใหม่พี่เอช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆน้องๆที่ชมรายการอยู่ได้ไหมครับให้เขามีกำลังใจลุกขึ้นมาไม่ต้องกลัวอะไร
ขอบคุณมากครับ อยากจะถึงพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ชีวิตเราเนี่ยมันก็ชีวิตเดียวเราก็หายใจไปเรื่อยๆวันก่อนพี่ก็10 ขวบ20 30 40พี่คิดว่าสิ่งที่สำคัญอันดับแรกคือทุกคนต้องมีความฝัน และความฝันเป็นสมบัติที่ดีที่สุดของชีวิตมนุษย์ไม่จำเป็นต้องบอกใครหรอก แล้วก็ใครจะบอกว่าไม่จริงก็ไม่ได้เพราะมันไม่เกิดขึ้นเก็บไว้เพราะความฝันเนี่ยทุกคนต้องมีและความฝันเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ว่าเราเจออุปสรรคแค่ไหนล้มลุกคลุกคลานแค่ไหนหรือเจ็บแค่ไหนเนี่ยเราจะมากลับขึ้นมาได้และที่สำคัญไม่มีใครให้กำลังใจ เราได้ดีเท่าตัวเราเอง นะครับเพราะงั้นแล้วพยายามนะครับคิดบวกๆไว้คุยกับคนที่พูดกับบวกๆคนอาจจะมาบอกกับเราว่าเป็นไปไม่ได้ไม่ดีโม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับยกมือไหว้ขอบคุณครับ แต่ก็ออกไป นะครับคุยกับคนที่กำลังใจคุยกับคนที่เราฟังแล้วนะครับเรารู้สึกดี และที่สำคัญอ่านหนังสือเยอะๆอ่านหนังสือประวัติคนที่ประสบความสำเร็จซึ่ง 80% ของเล่มเนี่ยเขาจะพูดถึงความล้มเหลวของเขา ความสำเร็จของเขาเนี่ยอาจจะไม่ถึง 20% ก็ด้วย น้องๆทุกคนจะได้เห็นไงว่ากว่าเขาจะได้หนังสือเล่มหนึ่งที่ให้ทุกคนอ่านทั่วโลกเนื้อหาทั้งหมดมันเป็นความล้มเหลวเท่านั้นน่ะ แต่ท้ายสุดของหนังสือจะมีความสำเร็จน้องๆวันหนึ่งอาจจะมีหนังสือแบบนั้นเป็นของตัวเองก็ได้นะครับ
โอเคครับวันนี้ต้องเรียกว่ายังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเพราะว่ามีหลายประเด็นที่เราอยากจะให้พี่เอเล่าแต่พี่เอมีภารกิจเยอะมากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยยิ่งเป็นอธิการด้วยไม่ง่ายนะครับต้องประชุมงานประชุมนี่ก็หมดเวลาแล้วนะวันหนึ่งวันหนึ่ง
ใช่ครับก็พยายามประชุมให้น้อย
ไหนจะต้องบริการสังคมอีก
นะครับ โอ้นั่นเยอะมากครับ
มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำเป็นหลักเลยของคือมหาวิทยาลัยเนี่ยคือภูมิปัญญาของโลก
ใช่ครับ ใช่
เพราะนั้นเราในเมื่อเป็นภูมิปัญญาเราก็ต้องถ้าอะไรมันผิดเราก็มีหน้าที่ที่จะบอกว่าตรงนี้มันผิด
เราอยากได้อาจารย์แบบพี่แตงเนี่ยแบบเนี้ยนะครับคนรุ่นใหม่ คือการสอนก็เป็นส่วนหนึ่งทางด้านวิชาการความรู้การปฏิบัติ
ครับ
แต่การสอน ให้เด็กรุ่นใหม่ มีความเป็นผู้นำ
ครับ
พูดคำนี้เพราะไม่ใช่คนดีแต่ไม่ทำก็อาจจะไม่ใช่ดีหรือคนดีไม่สู้โลกก็ไม่เปลี่ยนเพราะงั้นเนี่ยอยากจะได้ครูแบบพี่แตงนี่แหละครับ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับวันนี้แหมเวลาสั้นนิดหนึ่งครับเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณพี่เอนะครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนครับและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ยินดีที่สุดครับ สวัสดีครับ